เสร็จแล้วก็พริก ประมาณ 2 นาที
บัวไหมคะกรอบนอกนุ่มในค่ะ20ค่ะ
20ได้กี่อันห้าอัน
ห้าชิ้น 20 ค่ะ
ห้าชิ้นอ๋อตกชิ้นละ
ชิ้นละ 4 บาท
4 บาท ดูได้ตลาด กระทะน่ารักมากเลย ไปหาซื้อที่ไหนได้น่ารักขนาดนี้
หาซื้อยากเลยนะ
<laughs> เนาะ
ไม่ค่อยมีขาย
มันเป็นทรงแปลกดี นู่น หนึ่งกระบวยคือหนึ่งอัน
ค่ะ
นะมีใบเตยอย่างเดียวเนาะ
มีใบเตยอย่างเดียว
อ๋อ
ใบเตยแป้งกะทิ
อ๋อแล้วก็นอกกรอบ
ค่ะมันจะกรอบนอกนุ่มในจะไม่ค่อยอมน้ำมันเหมือนสูตรโบราณเลย
อ๋อ แล้วน้ำมันก็จะไม่ดำเลยเนาะ
ค่ะน้ำมันก็ไม่ดำน้ำมันใหม่ทุก่วัน
นี อ๋อทอดแบบน้ำมันเยอะ
ค่ะ
โอ้ เสร็จละ